วันจะบอกทุกคนจริงๆว่าอะไรบ้าง นี่เป็นแนวทางการทำช่อง YouTube ตามการตลาดนะคะ คือวันอยากขึ้นแผนผังชาร์ตมากๆเลย ความฝันของวันนะคะ วันอยากทำสตูดิโอเพื่อสอนทำช่อง YouTube ค่ะทุกคน ทุกคนเห็นรายได้วันแล้วใช่ไหม ช่องวันไม่ใช่ช่องดราม่าเมียฝรั่ง คือวันบอกว่าตอนนี้วันทำไข่เจียวอย่างเดียวคนก็ดูเป็นหมื่นแล้วค่ะ เพราะอะไร มันไม่ได้อยู่ที่เรียกว่าอะไรดีล่ะ คือมันไม่ได้มีอะไรได้มาแบบฟลุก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  ไม่มีอะไรได้มาแบบฟลุกฟลุก วันอยากขึ้นชาร์ตให้มากๆ วันคุยกับสามีวันละ วันอยากได้บิลบอร์ดค่ะ ที่วันสามารถเขียนเหมือนวันเป็นครูจริงๆในโรงเรียนได้ วันเป็นวันเป็นครูนะคะ วันเป็นครูด้วยจิตวิญญาณจริงๆ เวลาวันสอนวันชอบเขียน วันไม่ชอบมานั่งพูดปากเปล่า เวลาวันสอนวันชอบโชว์ ให้ทุกคนเห็นว่าอะไรมันคือความจริงความไม่จริง เพราะฉะนั้นนะคะ การทำช่อง YouTube แบบวัน มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเท่านั้นที่คนจะเลือกเดินมาทางนี้ คือการทำช่อง YouTube ตามแนวทางการตลาด จดได้จด ขนม เอ้ยไม่ใช่ใครอยู่ในนี้ แอด ทำงานอยู่เหรอ ขวัญ ขวัญ จดให้พี่หน่อย จดแล้วส่งให้พี่ด้วย เดี๋ยวพี่ทำคลิปให้ย้อนหลัง วันไม่มีเวลาทำสื่อนะคะ แต่ความรู้น่ะมันอยู่ในหัววันเต็มๆเลยค่ะทุกคน จดได้จดตรงนี้นะคะ เขียนหัวข้อเนี่ย ด้วยความเป็นครูวันชอบสั่ง พี่แจ็ค จดพี่แจ็ค แล้วส่งมาให้วันด้วย พี่ดวงยังอยู่ไหม พี่ดวงจดให้น้องหน่อยนะคะ แบบนี้วันเรียกมันว่าการทำช่อง YouTube ตามแนวทางการตลาด เขียนเลยค่ะ เตรียมกระดาษรอเลยเยี่ยมมากขนม เดี๋ยวพี่ขอด้วย การทำช่อง YouTube ตามแนวทางการตลาด วันเริ่มทำช่องมาดามบ้านนาสวีเดนตั้งแต่แบบนี้เลยค่ะ อันดับหนึ่ง เราต้องนึกก่อนว่าเราจะทำช่องอะไร วันขอใช้หลักสูตรปริญญาตรีมาสอนทุกคนเลยนะคะ การออกตัวผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวเราต้องคิดอะไรก่อน การทำช่อง YouTube ตามแนวทางการตลาดให้ทุกคนคิดแบบนี้ เราจะทำช่องอะไร แนวทางการเลือกชมของผู้ชมหรือที่เราเรียกว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมาย การซื้อสินค้าของลูกค้าเป้าหมายจะซื้อสินค้าสองประเภท คือหนึ่ง สินค้าที่เป็น กู๊ด กู๊ดคือสินค้าที่จับต้องได้ สอง สินค้าที่เป็น service service ก็คือบริการ ทุกคนฟังนะ นักเรียนในห้องติวอย่างพี่แจ็คบอกว่าพร้อมครับ เดี๋ยวจดขนมจดนะ แยกคลิปเราให้ออกค่ะ แยกช่องเราให้ออก อันดับหนึ่ง คนดูจับต้องได้ กับอันดับสอง คนดูจับต้องไม่ได้นะคะ อันดับหนึ่ง ดูช่องที่จับต้องได้ก่อน ช่องที่จับต้องได้ เป็นช่อง YouTube ที่เราเปิดช่องเป็นแบรนด์ เป็นแบรนด์ที่เราจะขายในอนาคต ทุกคนแยกให้ออกนะคะ ทุกคนแยกตอนนี้แยกออกก่อนเลย เริ่มต้นค่ะ คิดแบบนี้ วันทำช่องคิดแบบนี้ ถ้าเราจะขายอะไร ให้เราเลือกช่องทางที่หนึ่ง เขียนไว้ก่อนเลยว่าหนึ่ง ตัวเองชอบแบบไหน หนึ่ง สอง ช่องที่สอง ขายบริการ เราไม่มีสินค้าแน่ๆ เราลูกค้าจับต้อง คนดูจับต้องเราไม่ได้แน่ๆ คนดูจะฟังเรื่องของเราได้อย่างเดียว คนดูจะฟังเรื่องของเราได้เท่านั้น เราจะไม่มีอะไรขายแน่ๆในอนาคต เราจะทำช่องแบบไหน ช่องที่เราจะมีอะไรขายแน่ๆ เรียกว่าช่องที่หนึ่ง แบบที่หนึ่ง ช่องที่เราไม่มีอะไรขายแน่ๆ แบบที่สอง วันยกตัวอย่างช่องแจ็ค Channel <laughs> พี่แจ็คพิมพ์มาอีกทีสิ โอ้ย ชื่อช่องอะไรนะ แจ็คไปเที่ยว เที่ยวด้วย เที่ยวไปกับแจ็ค Channel เออ เที่ยวไปกับแจ็ค Channel ถ้าช่องพี่แจ็คนะคะ คิดว่าเราจะรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวตลอดชีวิต เนี่ยนะคะ ช่องนี้นะคะ วันยกตัวอย่างช่องนี้นะคะ แจ็ค Channel ถ้าพี่แจ็คคิดว่าตัวเอง